สวัสดีค่ะ พามาเข้าสวนนะคะ วันนี้ไม่ได้พาไปเก็บเห็ดเนาะ มาเข้าสวน ไม่ได้เข้าสวนหลายวันแล้วค่ะ หญ้ารกมากเลย <laughs> ลมแรงด้วยค่ะ โอ้ย ดูสิครับผัก หลังจากถอนหญ้าผักเสร็จแล้วนะคะ ทิพย์ก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บหอยแครงเนาะ ดูสิ โอ้ย หญ้าขึ้นมาหกแถะ <laughs> ปลูกใน ปลูกในถุงอันนี้เลยจ้ะ โอ้ย ลมแห้งแห้งจ้ะมื้อนี้นะ เฮ็ดจั่งใด ลมแห้งยามใดเฮ็ดวิดีโอลมเข้าวิดีโอเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยดีปานใด อันนี้ต้นบรอกโคลีเนาะ พูดนะ งามงามจ้ะ มีหอดเห็ด <laughs> เอาเชื้อเห็ดมาทิ้งแล้วเบิ่งเห็ด เห็ดนางฟ้ากำลังเกิด <laughs> เห็ดนางฟ้า ที่เอาเชื้อเห็ดนะจ๊ะมาทิ้งไว้ในนี้ ลมแห้งแห้งเนาะ พรวนดินให้ผักจักหน่อยกันเด้อจ้ะ คือเห็นสมัยไปรับจ้างเด้ สัวสิ <laughs> ได้เงินแต่ละบาทนะจ๊ะเนาะ อันนี้ผักกวางตุ้ง ห้องเบียร์ อันนี้ผักกวางตุ้ง อันนี้เบียร์บักเขือ บักเขือคือสิบ่ได้กินดอก เบิดหน้าแล้ว เป็นแต่ต้นบ่มีหน่วย หญ้าหกหก หาแต่เข้าป่าเก็บเห็ดเลยบ่เบิ่งสวนผักจักเที่ย <laughs> ลมก็แห้งแห้งจ้ะ จอบถ่ายคลิปเอาคือจังจอบแหย่ออกแปลวนี่ ลมเศร้าบ่ได้ได้ว่านั้น ไปจ้ะตัดอัน มะเขือปะเนี่ย ตัดมะเขือเทศจ้ะ ดกดก เอาแต่น้อยแดงๆไปกินนะ นะน้อยใหญ่คัก แม่งกะเจาะ
หลังจากเก็บหญ้าในสวนแล้วเนาะจ้าก็เลยพากันมาหาเก็บหอยแครงเนาะ แต่ว่ามาผิดยามค่ะ น้ำบ่ลงมื้อนี้ทิพย์ก็เลยเอาภาพบรรยากาศเก่าๆเนาะจ้าตั้งแต่ตอนมาเก็บหอยแครงมาให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าก็ได้ปิดเสียงไว้เนาะจ้าเพราะว่าลมแรงคัก เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าหอยแครงเขาอยู่กันจั่งใดเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะทิพย์ก็สิถ่ายมาให้เบิ่งใหม่เนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งภาพเก่าไปก่อนเนาะจ้าเนาะ อยู่นี่หอยแครงหลายหลายเลยจ้า จกลงไปนี่มีแต่หอยแครงอ้อยต้อยเลยอยู่ใต้ทรายเนาะจ้าเนาะ เราก็เลือกหาเอาแต่หน่วยใหญ่ๆเอามาเฮ็ดกินเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่นี่กฎหมายเพิ่นนี่สิให้เก็บหอยเนาะจ้าได้บ่เกินมื้อละร้อยห้าสิบตัวเนาะ มาเก็บซุมื้อก็ได้แต่ว่าบ่เป็นหยังจ้า แต่ว่าต่อคนนี่ต้องบ่เกินร้อยห้าสิบเนาะจ้า นี่คือกฎหมายเพิ่น เก็บคราวเดียวนี่เต็มกะตาเลยเดะจ้า ปานหางมหอยจูบเนาะจ้า ทิพลืมไปเนาะ ทิพลืมใส่ถุงมือจ้า เดี๋ยวรอบหน้าเนาะ ทิพก็สิเอาถุงมือมาใส่ มันจั่งค่อยหอยบ่บาดมือเราเนาะ เบิ่งแหน่หลายคัก หลายแหน่เนาะจ้าเนาะ จกลงไปบาดเดียวเอาขึ้นมานี่เต็มกำมือเลยจ้า เลือกเอาแต่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆบัดนี้จ้า นี่เลยจ้าภาพบรรยากาศมาหาเก็บหอยแครงเนาะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะทิพก็สิพามาเก็บใหม่ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้ปิดเสียงเนาะ เพราะว่าลมแรงคักเนาะจ้าเนาะ เสียดายเนาะ อยากได้บรรยากาศแบบฟินๆที่แบบว่าไปเก็บหอยได้คุยกันไปนำ แต่ว่าลมแรงโพดเนาะจ้าเนาะ จั่งใดทิพก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพวกเราแหน่เด้อจ้าเด้อ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า